ครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ นี่ฮะหลังจากที่เอาข้าวมาให้น้าน้อยนี่ครับ แช่เรียบร้อยแล้ว2 คืนเหรอครับ
แช่คืนหนึ่ง
แช่1 คืน
แล้วก็สงอีกคืนหนึ่งคืนหนึ่งก็วันหนึ่งแหละ
สงก็คือเอาขึ้นมาจากน้ำแล้วก็มาวางไว้เฉยๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
1 วัน 1 คืน นี่ครับงอกแล้ว งอกเสร็จก็นึ่งอีกครับทีนี้ นึ่งเสร็จก็ต้องมาตากให้แห้งก่อนนะครับ
ยังกี่ไปสีได้
ถึงจะได้สีได้ กว่าจะได้ข้าวกล้องงอกนี่หลายขั้นตอนนะครับ
นึ่งหวดหนึ่งก็อยู่ประมาณจักเกือบ20โอ้สามเกือบ30 นาทีจังหวะ
หวดหนึ่ง 30 นาทีหวดหนึ่งก็
หวดหนึ่งก็หวดน้อยๆหวดหนึ่ง
หวดเท่านี้แหละครับ ใส่เต็มนี้ก็ปิดฝา
หนึ่งให้มันสุก
นึ่งไว้สัก 20-30 นาทีสุกปั๊บก็มาเทเก็บพักไว้
เอาเทใส่เดี๋ยวไปตากแดดอีกนี่
นี่ก็ตากแดดอีกครับ นี่ก็ นึ่งนี่ก็น้อยสู้ตี 1ตี 2นะครับเดี๋ยวเองแบ่งกันกิน
แต่หนึ่งตั้งแต่1 ทุ่ม 2 ทุ่มนุ่งแต่2 ทุ่ม
โอ้ 2 ทุ่มเซตเที่ยงคืนนะครับ
เซ็ตตี 1
ตี 1เลยครับโอ้ยสู้เลยลำบากนะน้อยนี่อย่างงี้
เอาเทใส่ถุงนี่แหละไปตาก
ไป
แล้วจะยกไปตากยังไง
เดี๋ยว ตากตรงไหนจ๊ะ
เอาไปตากเอาไปตากกันนู่นเอง
เดี๋ยวยกไปตากให้ หน้าลงสีนี่ครับ
ไหน
มีรถเข็นไหม
มีเอานี่ใส่ไปนะ
เอารถครับ
ถือไปทั้งกำมังมันกี่อย่าง โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไปทั้ง
ลมลงเลยไม่ต้องเคลียร์เลยครับ
หอมเนาะ
กำลังชวนนาน้อยใส่เองใส่
หอม
น้ำใบเตยในน้ำหนึ่งเองจะมีความหอมไหมน้อว่า
เออ ใส่
กำลังว่าจะชวนเดิน หนึ่งแล้วหนึ่งแล้วก็แล้ว
ใส่แค่ตอนหนึ่งนะเนาะ
ครับ
เองเอาใบเตยรองก้นมันนะไหมล่ะ
ใช่ก็น้ำมัน อัน
ไม่ใช่ใส่กระหน่ำเนี่ย
ก็น้ำต้มมันเนี่ย
เนาะ
เดี๋ยวอันนี้ไปหนึ่ง
ไม่ไรก็ไอคือ
ไอ้ขึ้นก็จะมีกลิ่นใบเตย
จะได้เขา
ยกคำหนึ่งเด่น
หมดมันหอมไง เอ๊ะกูนักเข็ด เอาตักไว้แล้วเนาะจะเอารถ
ครับผมมันเปียกครับแล้วหน่อย นี่ครับ
มันนัก
ตักข้าวเพื่อจะเอาไปผึ่งแล้วครับ โอ้ สามตัก สี่ตักครับ ผมให้สี่ตัก นี่ครับ นึ่ง 20 ถึง 30 นาที ดูสิครับ กว่าจะนึ่งเสร็จเพื่อนๆ นึ่งเสร็จก็ต้องไปตากแดดอีกครับ กว่าจะแห้ง กว่าเราจะทำเป็นงอก กล้องงอกได้นะครับ เราไม่ทำเป็นแบบฮางนะ ฮางคือจะสีขาวขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่เราจะทำเป็นกล้องงอกเลยครับ ทำงานมาพอดีเลย เอาบ้านเองก็เก็บไว้เออ <laughs> เรียบร้อย นี่นะครับ
ขดังแล้วกันนะ ดูขดังตรงไหนน่าทิ้ง
ครับผม
ขดังตรงนี้
มา เอาไปสี เอาไปสีมา เอาไปตากกันครับเพื่อนๆ อย่าเพิ่งสี อย่าเพิ่งสี ครับ